โรงเรียนจุนวิทยาคม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งแรกในอำเภอจุน ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบหก ไร่ สอง งาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยห้าสิบห้า คน ข้าราชการครูจำนวน ห้าสิบสี่ คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ครูอัตราจ้าง และเจ้าหน้าที่จำนวน ยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายเลิศจันทิมา ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสกาวรัตน์ศรีทิ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานอำนวยการ นางรุจิรากองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการ นายเชิงจันทวงศ์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายไพศาลละอองเอี่ยม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนจุนวิทยาคม เน้นการบริหารงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ด้วยความร่วมมือ ทำงานเป็นทีมของบุคลากร สนับสนุนโดยเครือข่ายศิษย์เก่า ผู้ปกครอง รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษา ในรูปแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานสากล นักเรียนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ บนพื้นฐานศาสตร์พระราชาและความเป็นไทย ตามรูปแบบการบริหารงานแบบ ซี ดับเบิลยู เค Plus Model ซึ่งมุ่งสร้างคนดี คนเก่ง มีความสุขสู่สังคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการพิจารณาให้เป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ หกสิบห้า ต่อมาปรับเปลี่ยนเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โดยได้ดำเนินการตามไทม์ไลน์การขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาดังนี้ ด้านความปลอดภัย จัดทำโครงการความปลอดภัยห่างไกลโรคติดเชื้อในสถานศึกษา ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้จัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายสบคอำเภอ ในการป้องกัน รักษา และนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนทุกคน ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการเข้าถึงระบบการเรียน ได้ใช้รูปแบบผสมผสานทั้ง ห้า รูปแบบคือ On-site On Hand On Demand On Air และออนไลน์ ด้วยแพลตฟอร์มจุนออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีโครงการเพื่อเสริมสร้างระบบดูแลความปลอดภัยของนักเรียนได้แก่ การอบรมการป้องกันภัย จิตอาสาอัคคีภัย การอบรมขับขี่ปลอดภัย การอบรมรอดอจิตอาสาจราจร มีการปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์ อาคารสถานที่ให้เรียบร้อยปลอดภัยแก่นักเรียนทุกด้าน เช่น การจัดทำระบบกำจัดน้ำเสียโรงอาหาร การปรับปรุงหอประชุม ปรับปรุงสนามกีฬา จัดหาโต๊ะเก้าอี้สำหรับนักเรียนให้ใช้งานได้อย่างเพียงพอ จัดทำป้ายเตือนภัย จัดอบรมป้องกันอุบัติภัยอัคคีภัย การอบรมวินัยจราจร การป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามมาตรการสาธารณสุข เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียน ครูและบุคลากร ทั้งในและนอกโรงเรียน ด้านคุณภาพ ระบบประกันคุณภาพ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ปรับปรุงแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนใช้จ่ายเงินให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพท.มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี กำกับติดตามการใช้งบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีระบบควบคุมภายใน ลดความเสี่ยงในการทำงาน รายงานผลการดำเนินงานผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคเครือข่าย และต้นสังกัด ด้วยความเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย จึงดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการและอาชีพ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดวิชาเลือกที่หลากหลายตามความถนัดของนักเรียน ทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเทคนิคดอกคำใต้ และในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสาขาการเรียนวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบตัวเอง โดยเปิดห้องเรียนให้นักเรียนเลือกได้แก่ ห้องเรียนสถาปัตยกรรมศาสตร์ ดำเนินการทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ หก ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ห้องเรียนการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ห้องเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ สี่จุดศูนย์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ ห้องเรียนธุรกิจอุตสาหกรรมการบริการ และห้องเรียนนวัตกรรมการจัดการเกษตร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพเพิ่มอีกหนึ่งห้องเรียน และทำความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยพะเยา ในห้องเรียนนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ จัดการสอนเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการทดสอบระดับชาติ ส่งเสริมการอบรมอารยเกษตร จัดหาเครื่องมือสาธิตการทำกาแฟสำหรับกิจกรรมในห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกตามความถนัด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยจัดเวที คนดี คนเก่ง คนกล้า chunwittayakom ซึ่งสอดคล้องกับการปรับเปลี่ยนหลักสูตรฐานสมรรถนะ มีการจัดบุคลากรให้ตรงความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในทุกด้าน โดยส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรให้เป็นครูยุคใหม่ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ Active Learning และการวัดประเมินผล เพื่อพัฒนาสมรรถนะ จัดอบรมการใช้แพลตฟอร์มจุนออนไลน์ จัดอบรมพัฒนาสื่อการเรียนการสอน จัดอบรมการพัฒนาการประเมินผลการปฏิบัติงาน Performance Agreement พี เอ ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมการอบรมหลักสูตร สิบสอง สัปดาห์ พัฒนานวัตกรรม สร้างสรรค์การเรียนรู้แบบ Active Learning ต่อยอดสู่สมรรถนะ ซึ่งจัดโดยสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สพท โรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ จัดกิจกรรม Open House ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน และการสร้างความร่วมมือกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการเรื่องการส่งต่อนักเรียน สร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน พิจารณาข้อมูลเพื่อเสนอขอทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน มอบทุนการศึกษาเพชรเมืองจุน ทุนเมตตาจิตของคณะครูโรงเรียนจุนวิทยาคมเป็นต้น นอกจากนี้ยังสร้างนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ เป็นคนดี มีคุณธรรม จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนจุนวิทยาคมคือ จิตสาธารณะ จากการสนับสนุนในทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียน บุคลากร และนักเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จดังนี้ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน โรงเรียนผ่านการประเมินรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ กลุ่มละอ่อนกล้าดีจุนวิทยาคม ได้รับโล่และเกียรติบัตรระดับชาติ โรงเรียนต้นแบบการเรียนรู้กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมและจิตอาสา โรงเรียนจุนวิทยาคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับทอง ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง การคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา โรงเรียนจุนวิทยาคมได้รับคัดเลือกเป็นโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนจุนวิทยาคม มีผลการประเมินชุมชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับคุณธรรมต้นแบบตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ผลงานดีเด่นของบุคลากร นายเลิศจันทิมา ผู้อำนวยการโรงเรียนจุนวิทยาคม นางรุจิรากองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนจุนวิทยาคม นางสาวอัญชลีแสนอ้าย และนางชลิดาสุลา ได้รับการคัดเลือกตามโครงการ หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ นายกิตติพงษ์เฉพาะตน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การคัดเลือกประกาศเกียรติคุณ ยกย่องครูดีคณิตศาสตร์เด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญเงินครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเปกอวอร์ดครั้งที่ สิบ ระดับภาคเหนือ และรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ระดับรางวัลดีเยี่ยม ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ ในการประกวดสื่อ นวัตกรรมครู เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้สอน ในการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในการศึกษาและการจัดการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพจังหวัดพะเยา นางชลิดาสุดล่า ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับรางวัลดีเยี่ยม ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ ในการประกวดสื่อนวัตกรรมครู เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูผู้สอน ในการพัฒนาสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อใช้ในการศึกษาและการจัดการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพจังหวัดพะเยา ผลงานดีเด่นของนักเรียน นางสาวอาทิตยาสุขสาลี นางสาวภัคมลชัยสถาน และนายเจษฎาพระบาลี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ทุนการศึกษา แปดพัน บาท พร้อมโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณ การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายออนไลน์ทั่วประเทศ ระดับมัธยมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสำนักงานศาลยุติธรรม เด็กหญิงอธิชาตู้เพชร ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันซูโดกุระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และนางสาวภักจิราผลาโชติ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันซูโดกุระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามโครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ หก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉลองครบรอบ เก้าสิบเก้า ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รูปแบบออนไลน์ โดยมีครูกิตติพงษ์เฉพาะตนเป็นผู้ฝึกสอน นางสาววสุสุการศรีพล ได้รับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ยกย่องเชิดชูเกียรติ เด็กที่เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม มีความประพฤติดี และมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต นายธีรนพศรีสนาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับจังหวัด จากผลงานเรื่อง โคมล้านนาบ้านเฮา ในการประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม หัวข้อ เรื่องดีๆที่บ้านฉัน นายเฉลิมชัยจันทคุณ และนางสาวภักจิราภาลาโชติ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา พร้อมเงินทุนการศึกษา ห้าพัน บาท ในการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องในงานนิติวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ก้าวต่อไปชาวจุนวิทยาคม ยังคงมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โดยนำนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยา ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบ ภายใต้การนิเทศติดตาม และสนับสนุนจากฝ่ายบริหารอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง สร้างประชากรที่มีคุณภาพแก่ประเทศชาติต่อไป